ด้วยนะ
มีน้อย ใครมารู้ยัง
เราจะได้กลับจกจอกแล้ว
ใครมานะ ไปดูซิไปดูซิใครมาเนี่ย
พ่อเป่า
เขา จะมารับมินน้อยกลับกกอกไปหาเบ๊ะหรือเปล่า ไปดูไปดูไปดู
สวัสดีค่ะบ้านกกอกนะคะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องมินน้อย Channel <laughs> ไปไป
ให้กับปันพาไปเหรอ
มามามาเสือพาไปก็ได้ อ่ะก็เดินมาสิคะ มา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  เร็วเร็ววิ่ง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 
อ้าวนี่แม่ดามี FC ให้ซื้อไข่มาฝาก
โอ้มาถึงก็มีของฝาก
ค่ะ
โอ้โห ผู้ใหญ่ใจดีนะ
มามามาดาดาดามามามา
ขอยืนหน่อย
ผู้ใหญ่
มา
ขอยืนหน่อย
ใจดีมอบไข่ให้กับ
มามามา
เอ้า FC รู้สึกว่าเครื่องร้อน
ขอบคุณค่ะผู้ใหญ่ใจดีท่านใดเนาะ
เพื่อประสงค์ออกนาม
ท่านใช่ไหม
อ๋อ
ค่ะ
อืม
ทั้งสองเลยเหรอคะ
ค่ะสองแผง
โอ้โห
โอ้โห
วันนี้ มีไข่นะคะ สองแผงเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณป้าออที่เป็นสะพานบุญนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ซื้อไข่ให้แม่ดา เพราะว่าน้องนาดีแล้วก็นอนอยู่ห้องก็กินแต่ไข่ไข่ไข่กินไข่ทุกวันเมนูไข่
ค่ะ
มันง่ายเนาะจะต้มจะแกงหรือว่าจะเจียว
แมน
เป็นไข่ใต้น้ำไข่ทอดไข่เจียวไข่ได้หมด
อืม
นะคะ มีแต่ไข่นี่แหละค่ะที่เป็นอาหารหลักของเราที่อยู่ที่นี่เนาะ
อืมเวลานึกอะไรไม่ออกก็มีไข่ก็รอดแล้ว
ค่ะแต่ว่า
ใช้ต้มมาม่าก็ได้เนาะ
แมน
ส่วนมากนะเวลาไปวัดเนาะเราก็ทอดไข่ต้มไข่เจียวไข่ ไปวัดไปทำบุญด้วยกันนะคะ ก็บุญกุศลนั้นก็สาธุสาธุส่งถึงผู้ใหญ่ใจบุญใจดีใจบุญด้วยเด้อเวลาแม่ดาไปทำบุญแม่ดาก็จะนึกถึง คนที่ให้ไข่มานะคะแม่ดาก็จะพาเอาไปทำบุญด้วยส่วนหนึ่งกินด้วยทำบุญด้วย
โอเค
ค่ะขอบคุณ
โอ้วันนี้
มันร้อนแล้วไหมล่ะเครื่องร้อนมันสั่นงึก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 แล้ว
มาก็มี กัน
มาถึงแล้วนะทุกคน
เอาไข่มาไหนที่เราชุดที่รักนะมีชุดที่รักไปฝากนายช่างด้วย
เอ้ย
ชุดที่รักเสือรู้หรือยังว่าคืออะไร
มา ยัง ไม่รู้ยังไม่รู้
ใคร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 
ออกมาออกมาออกมา
เออลุ้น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 มีอะไรอีก
เดี๋ยวจะรู้ว่าสุดที่รักคืออะไร
เออ
ฝากนายช่างแต่ว่าคุณนาย
เฮ้ย
เออ
สวนผักชอบมาก
โอ
เอาเหรอ
ใช่
กันนะ
้
โอ้ยตื่นเต้นนะเนี่ย
ฝากลุงช่างกับคุณนายสวนผัก
มีของฝากด้วยมีของฝากด้วย
เอาเอาเอา
เอา
เอา
ไอ้แอบไว้ก่อน
อ๋อ
โอ
โอ้
เฮ้ย
อะไรเนี่ยสุดที่รัก
้อะไร
สุดที่รัก
อะไรสุดที่รัก
อะไรเนี่ย
สุดที่รักฝากนายช่างกับคุณนายสวนผัก
อะไรสุดที่รัก
คืออะไรอ่ะ
รักก็จูบไม่รักก็
จูบ
แต่ไม่ได้จูบแล้วล่ะค่ะ
หอย
หอยจุบ
ใช่ป่ะ
อ๋อเขาแกะเนื้อแล้วเหรอ
แกะแล้ว
โอ
โอ
มีแต่
้
เพ้ราะว่า
อ้วนๆขาวๆ
อ๋อหอยจุ๊บ
มีแต่ตัวอวบ
ไม่
อืม
เอาไปลาบเอาไปก้อย
ได้จูบแล้ว
ๆอืม
อันนี้คือมันเรียบร้อยแล้ว
สำเร็จรูปพร้อมปรุงเลย
สำเร็จรูปแล้ว
อืม
อ๋อครับผม
โอ้มีแต่อ้วนๆฮะ
สามหนุ่มไปงมมือกับมือนะนี่
อ้าวจริงเหรอ
เอ้ย
สามหนุ่ม
อ่ะเราเข้าใจว่าซื้อมาจากตลาด
ไม
โอ้โห่แล้ว
บายพาส
อ
โอื
มเขาแกะสำเร็จแล้ว
้
สำเร็จแล้ว
ฝีมือสามหนุ่มไปงมมา
อืม
แล้วฝีมือแม่ออฟทำเองหมดที่สวยๆแบบนี้นะ
ก็ไม่ได้ดูคลิปว่าเราไปเล่นน้ำหาปลาเนี่ย
เออก็ควักเอา
โอ้สามหนุ่มแกะ
งมหอยด้วยนะ ไม่มีเวลาดู
โอ้โห
อื ม
โอ้มีผักมาพร้อม
อุปกรณ์เครื่อง
แต่เมื่อคืนนี้เข้าไปแอบดูแล้ว เก็บผักหวานแบบ
โอ้ย ใช้ลูกชายเก็บผักหวานเอาเลื่อยตัดเลย
ค่อยอุตส่าห์ถนอมมา6 ปีนะเกลี้ยงพับเลย
นั่นแหละค่อยเห็นแล้วค่อยยังจะไปต่อไว้เลยค่อยเสียดาย กว่าจะได้มา6
อืม
ปีเนาะสูง
แล้วก็มีอีกของน้องเมย์ก็มี
เออ
อ่ะ
ผักหวานกับไข่มดเอาไปฝากเพื่อน
โอ
อ๋
้
เอามาห่อ
มาคราวนี้มี
อ
มีอีกนะคะของฝาก
ของฝากเลย
ครับ
มี
มากมาย
จ้ะ
แต่ของเราก็มีมะม่วงอยู่มะม่วงอะไรนะ
โอ้ ของแอนฝากมะม่วงโอ
มีมะม่วงอีก
้ อ่ะ มามะม่วง
กินด้วยกันเฮานี่แหละ
<laughs>
กินด้วยกันกินด้วยกัน
เสือเอามาเป็นคันรถด้วยเหรอพ่อบอกว่าอย่าเอาเยอะเพราะว่าเห็นเสือมาคันรถหนึ่งแล้วเพื่อนบอกว่า
แม่นกฝากมาด้วยเอามาจากสุรินทร์ด้วย
ก็เอามาเป็นคันแล้วนี่
โอ้โหมาแล้วครับพี่น้อง
<laughs>
มาแล้
อันนี้มะม่วงแก้ว
ว
อืม
ขมิ้นมันสีเหลืองเนาะ
แก้วขมิ้นเนาะ
โอ้แก้ขมิ้นเออเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีเยอะนะไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ
แก้วขมิ้นนะบอก
อืมหากินยาก
แม่ปลูกเองบ่
ปลูกเองแก้วขมิ้นน่ะ
โอ้ปลูกโอ้
อยู่ตรงสวนกล้วย
มะม่วงหัก
สุดยอดเลย
ใช่ไหม
ก็มีเด็กๆไปเล่นน้ำก็ขอทุกวันเขาก็
จ้ะ
อืม
เพราะว่าหนุ่มหลายบ้านแม่น่ะหนุ่มเยอะ4
ครับ
5 6หนุ่ม7หนุ่มก็พาไปหาปลาบ้างอะไรบ้าง
อืม
ตอนแรกว่าจะเอามาเป็นคันรถเห็นเสือเอามาแล้วก็
อืม
โอ้
โอ
เลย
พ่อบอกว่าเบรกก่อนเพราะ
้
เบรกก่อน
ว่าเสือมารถหนึ่ง
เบรกไว้ก่อน
<laughs> เดี๋ยวกิน
แล้ว
เสือไม่น่าเลยนะ
ไม่ทัน เดี๋ยวกินไม่ทันไง
เออ
ไปเดี๋ยวเราไป
อ่ะ ไป
ตรงนี้ครัวกลางอยู่นี่ใช่ไหม
เออ
ทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดแล้ว
ป้าออฟเห็นว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์เหรอ
<laughs>
ฮะ
มีเซอร์ไพรส์ไหมวันนี้น่ะ
มีเซอร์ไพรส์จองที่ไว้หนึ่งล็อกละเด้
เออเห็นในไลน์แล้ว
จองไว้แล้วหนึ่งล็อก
อะไรเนี่ยคนนี้เนี่ย
แล้วนะคะมีเซอร์ไพรส์ด้วย
อันนี้ก็ของแม่อีกแล้วนี่อยู่ในรถนี่ก็ของคุณแม่หมดอยู่รถ
ฮะ
ฮะ
อาทิตย์ก็ใช่หมดนั่นน่ะบีบแต่ใส่แล้วนะ
จริงเหรอ
แต่ย้ายตอนนี้บอกให้คือบีบแล้วนะ
ไปดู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 
หรือว่ายังไงเอาเลยไหม
อืม
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
อันนี้ก็ใช่ของคุณแม่ได้นี่
นี่ก็หนึ่งคันรถนะคะ
มาจากไหนล่ะ
ก็มาจากกรุงเทพ
เหรอ
มาจากกรุงเทพ
อู้
ให้ทิศไปเอาให้
โอ
อ๋อ้
ตู้อะไรแม่นี่
ตู้แช่
โอ้โหมาจากกทมเลยนะคะ
ตู้แช่ อืม
มีอุปกรณ์ทำงานทั้งเครื่องอบเครื่องแช่ไม่
ฮะ
จ่ายตังค์ด้วย
จ่ายนะคะเพราะส่งไม่ถึงบ้าน
โอ้
เออ
ต้องส่งถึงบ้าน
ส่งไม่ถึงบ้านไม่จ่าย
ไม่จ่ายเอาดีดอก
FC จัดให้ FC จัดให้
ปกติยกลงเงื่อนข่อยท่านแล้ว
เออ
ยกเอาโลกเขายกให้เจ้าซะ มันมีเงินจ่ายเด้อ
ตู้แช่ฮะ
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
เจ้าบ่จ่ายตังค์ข่อยยก
โอ้ทำไมได้ไข่
ฮะไข่ FC ผู้ใหญ่ใจดี
FC ซื้อมาฝาก
มาให้เห็นแม่ดา
อืม
อันนี้จะไปตั้งตรงไหนยังไงแม่
ไปวัดบ่อย
ฮะ
เนี่ยตู้เนี้ย
ๆหืม
ก็ไปตั้งที่บ้านไร่อันแช่แข็งอันนี้น่ะตู้แช่แข็งไว้แช่หน่อไม้ขอกอดหน่อยค่ะ
มันแช่อะไรแม่ อ๋อ อ๋อ
ขอกอดหน่อยค่ะ เจ้าคือว่าเอาซะสัน
อืม
ก็บ่บอกข่อยเนาะ
แสดงว่าอยากได้อยู่แล้วนี่
<laughs> เอาไปลงบ้านไร่ภูหลวงบ่
เอามา
เพื่อนบอกว่าถ้าไปส่งถึงบ้านจะให้จ่ายตังค์ถ้าเราส่งนี่นะไม่จ่ายแม่บอกว่าไม่ถึง
อ๋อ
โอ
บ้าน
อ้าวคิด้ว่าจะเอามาลงที่ใหม่
ฮะ
อืม
คิดว่าจะเอามาลงที่ใหม่ยังเหรอ
ยังใจเย็นใจเย็น
ที่ใหม่ก็ยังไม่ทันได้อะไรเลยโอ้ย เจ้าไม่ได้ดูอยู่ไม่รู้ได้ล็อกไหนเมื่อวานให้วัดจองให้
เออยังไม่ได้ไปเดินดูเลยเนาะ
FC จัดให้แม่ออฟหนึ่งล็อก
อืม
จะให้หนึ่งล็อก เดี๋ยวไปดู
เออ โอ
ตาม
สาธุสา
้
คิวตามคิว
ธุ
ตามคิว
อืม
น่าจะได้
ตามล็อก
ก่อนก็ล็อกแรกล็อกสองล็อกสามตามคิว
ข่าวดีข่าวดีฮะนะผู้ใหญ่จัด
ตามคิวข่าวดีข่าวดีมีเซอร์ไพรส์ผู้ใหญ่จัด
ให้แม่ออฟหนึ่งล็อกนะฮะ
เดี๋ยวก็จะให้ FC นั่นแหละ
จ้ะ
FC เยอรมัน
อ๋อให้ FC นั่นแหละเออ
ให้เรา ดูแล
ให้เราดูแลให้
ให้เราดูแล
ครับ
ค่ะ
จ้ะเอออ่ะ
ไปเดี๋ยวไปดู
แล้วของแอนอยู่ล็อกไหน
เดี๋ยวค่อยดู
เดี๋ยวไปดูในคลิปเดี๋ยวไปดูในคลิป
ต้องดูในคลิปเขา อืม
ดูในคลิปหนูเด้อ
อ้าว
จะยก
จ้ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วบนนี้นะ
ขึ้นเลยเหรอ
เออ
อ้าวเจ้าขึ้นแล้ว
อ้าวอ้าวเปลี่ยนแล้วนะคะตอนนี้
เอาขึ้นแล้วเสือ
เปลี่ยนคันรถอีก
อ้าว ย้ายคัน
ย้ายคันแล้ว
ย้าย
อ๋อ
อ้าวไม่แอดชิดสิต้องให้แอดชิดยก
อะไรมานี่มานี่มานี่ มาอุ้มมะ
เดี๋ยวค่อยย้ายเนาะ
อยู่หลังกันมะ
ย้ายเลย
ย้ายเลยไหมหรือว่า
ย้ายเลยย้ายเลยนะ
ด่วนเลยด่วนเลย
ยังไง
เออ เอาแล้ว
ขอยว่าใจอีหลีเด้อเจ้าน่ะอ่ะเปิดประตู
โอ้
เปิดประตูขึ้นกับกอกเอายังผ้าหอมผ้าเน่านะ
ขึ้นรถเร็ว
FC จัดให้แม่ออฟ
นี่น้อย
นะคะ
ระหว่างทางคลิปนะคะ
ตู้แช่นะฮะ
ก็มีจอมป่วนนะ
นะ
โอ้วันนี้มีแต่เรื่องราวดีๆ
คะมาอยู่ด้วยนะคะ เพราะว่า
เนาะ มีที่เรื่องราว
อืม
big surprise เซอร์ไพรส์ทั้งนั้นเลย
มันมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะ
เสือก็ลุงช่าง
ผ่านตลอดเลยอ่ะ
ซื้อกางเกงมาฝาก
มินขึ้นรถนี้เลยจะ
<chuckles>
<laughs> กางเกงทำงานนะผู้ชาย
กลับยิ่งเห็นรถพ่อเปามายิ่งเกาะแจ๋
ขึ้นรถเลย
นะ
เลยแหละ
ขึ้นรถเลย
เออแม่ออฟก็นี่ค่ะ
ขึ้นรถเลย
ไม่ไปหรอกไม่รู้จักกัน
ไม่ ถ้าไปเซเว่นก็เปลี่ยนไปกกอกได้ไหมไม่ไปได้ไหมเซเว่น
โอ้
อ๋อเห
ว่า
เอ
รอ
ดูเกาะติดนะดูเกาะติดไม่ยอมไปไหนเลยเนี่ย
อ
เอาหวัดดีพ่อเปายังลงไปหวัดดีสิ
ดู
เดี๋ยวไม่ได้กลับกกอกนะ
ก็ติดอีแม่ปานน่ะเนาะ
ก็ บอกว่าไปกับแม่ปามันทรมานขี่มอเตอร์ไซค์กลับ
เกาะติด ดู
ไม่กลับไปเต้นบุญระวงบ่
กกอก
<chuckles>
อันนี้กูจะ
วันที่29เราก็เดินทางไปทำบุญนะคะ
สบายวันนี้ โยบาลูเดี๋ยวแล้ว
สำหรับคลิปนี้ของเสือพาไปก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ